ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับคลิปนี้จะเป็นการทำนายทายทักในเรื่องราวของการเงินในเรื่องราวของการเสี่ยงดวงนะครับ ส่วนมากลูกค้าที่เข้ามาดูกับผมเนี่ยเขาก็จะพูดกันว่า เดือนนี้ เรามีโชคมีลาภไหมเดือนนี้เอ่อมีโอกาสที่จะถูกหวยไหมก็เป็นเรื่องทั่วๆไปฮะในเรื่องของของคนชอบดูดวงนะว่าเฮ้ยเราจะมีโชคมีลาภไหมส่วนมากก็จะมาในเรื่องของการเงินความรักนะครับการงานว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้าง ตัวผมก็ไม่ได้มีความรู้ความสามารถอะไรที่จะไปบ่งบอกหรือว่าจะเป็นจะไปในเรื่องของของการอย่างรู้ในเรื่องของอนาคตนะครับผมก็แค่ว่าอ่านไปตามหน้าไพ่นะว่าไพ่มันเปิดมาเป็นยังไงแล้วถ้าเกิดมันตรงผมก็ยินดีด้วยนะครับนะอ่ะวันนี้เราจะมาดูกันในเรื่องราวของการที่ว่างวดนี้เนี่ยวันที่ วันที่เท่าไหร่สิบหกกุมภาพันธ์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเออ เราควรที่จะมีเกณฑ์ที่ว่าจะเลือกเล่นเลขอะไรดีนะครับมันถึงจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าจะได้เงินได้ทองจากการทำมาหากินหรือว่าจะได้เงินได้ทองจากเลขต่างๆนะครับนะอันนี้เป็นแนวทางการทำนาย นะนะครับนะเป็นการทำนายนะครับเป็นแนวทางเฉยๆเอาไปประกอบกับการพิจารณาของการการดำรงชีวิตของแต่ละคนนะว่าส่วนตัวคนไหนชอบอะไรยังไงนะครับเราจะแบ่งการเป็นตั้งแต่เลขศูนย์ ศูนย์ถึงเลขเก้านะครับว่าเลขไหนเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจับมาทีละใบแล้วดูแค่ใบเดียวก็พอว่าเฮ้ยเลขเนี้ย เหมาะเหมาะที่จะเหมาะที่ว่าจะได้จะมีโชคหรือว่ามีดวงในเรื่องของการเงินไหมนะครับเริ่มตั้งแต่เลขศูนย์เลยนะ เลขศูนย์เป็นอย่างไรบ้างอ่าเดี๋ยวผมวางนะศูนย์ หนึ่งเรียงกันมาเลยนะครับ อ่า สิบเลขนะครับถ้าให้ผม ถ้าให้ผมเลือกเล่นเนี่ยนี่ใบนี้นะครับ ศูนย์หนึ่งสองอ่าเลขสองนะครับหนึ่งเลขนะเลขสองมีเกณฑ์ที่ว่าเป็นเลขที่จะนำโชคนะครับนะสองอ่ามีสอง มีเจ็ด ใช่หรือเปล่าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองเจ็ดแล้วก็อีกเลขหนึ่งจะเป็นจะเป็นเลขนี้ฮะ สอง สี่ แล้วก็เจ็ดนะครับ สอง สี่ เจ็ด นะ ผมมองว่าสามตัวนี้เนี่ย จะประสบมีโชค แต่จริงๆเลขศูนย์ก็สวยนะนะครับ เลขศูนย์ก็สวย เลขที่จะไม่แนะนำเลยคือจะเป็นเลขหนึ่งนะครับ แต่จริงๆอันนี้เนี่ยจะเป็นจะเป็นเลขที่ว่าเกี่ยวข้องกับ กับธุรกิจใต้ดินหรือว่าเป็นเงินเทาๆเนี่ย ผมมองว่าก็เหมาะอยู่นะ เลขนี้ก็สวย แต่ว่าถ้าจะให้เน้น ถ้าจะให้เน้นจริงๆ ผมมองว่าจะเป็นเลขสอง เลขเจ็ด นี้ไม่ใช้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูคัดกันอีกทีว่า เฮ้ย เลขไหนเหมาะ เหมาะกว่ากัน ตอนนี้เรามีเลขอะไรแล้วบ้าง มีศูนย์ มีสอง สี่ เจ็ด แปด ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด แปด ขออนุญาตจดสักครู่หนึ่งนะ มีห้าตัวคราวนี้ห้าตัวก็ยังมากไปอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาคัดกันอีกทีหนึ่งว่า เออเลขศูนย์ ถ้าเสี่ยงโชคไปแล้วเนี่ย จะประสบความสำเร็จไหมเกี่ยวกับเลขศูนย์นะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะจับสามใบนะ ว่าเอเลขศูนย์เนี่ยมันเหมาะกับเราไหมในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับ ถ้าใช้เลขศูนย์ไปในเรื่องของ การเสี่ยงดวงในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้จะประสบความสำเร็จไหมนะครับ อันนี้ก็โอเคนะ ผมมองว่าก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้เงินได้ทองอยู่นะครับ เลขศูนย์ผมมองว่าก็มีโชคมีลาภอยู่ ถ้าจากตรงนี้ แต่มันอาจจะไม่ได้มากมายนะนะครับ อาจจะไม่ได้มากมาย สามารถเสี่ยงได้นะครับ ตรงนี้ ผมว่าอยู่ อยู่สักประมาณสัก เจ็ดสิบสามสิบเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ ศูนย์ก็โอเคอยู่นะครับ เจ็ดสิบสามสิบ ศูนย์เจ็ดสิบสามสิบ ต่อมาเป็นเลขสองนะครับ เลขสอง เลขสองในเรื่องของการเสี่ยงดวงวันที่สิบหกนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง อืม ดีเลย นะครับ งี้เลขสองดีฮะนะครับ อุดมสมบูรณ์มีโชคมีลาภฮะ ว่าจะได้เงินไปตามที่เราต้องตั้งใจไว้ ถ้าเกิดท่านใดที่มีมีเลขสองที่เกี่ยวข้องกับรถหรือว่าเกี่ยวข้องกับบ้านเนี่ย ผมมองว่าก็ให้เล่นเล่นเลขตามตามเขาเรียกว่าไงอะเลขที่เกี่ยวข้องกับบ้านด้วยก็ได้นะครับ หมายความว่าถ้าถ้าเลขที่บ้านของคุณเป็นสองแปดคุณอาจจะไปเล่นสองแปดอย่างนี้ด้วยก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือรถนะ มีจะนำโชคนำลาภมาให้คุณนะครับ เลขต่อไปจะเป็นเลขสี่นะครับ เลขสี่จะนำโชคนำลาภมาให้เราไหมนะครับ โชคลาภมาให้เราไหม เลขสี่ก็ดีอยู่นะครับ ถ้าจากตรงนี้ นะครับ แต่เมื่อได้มาแล้วต้องปันเงินส่วนหนึ่งไปในเรื่องของการทำบุญนะครับนะถ้าถ้ามีเลขสี่ผมมองว่าเลขสี่เนี่ยจะให้เกี่ยวข้องกับคู่ครองคนรักฮะแต่ถามว่ามันจะโอเคไหมผมว่ามันก็โอเคแหละ นะแต่ถามแต่แต่จากไพ่มันไม่ได้เป็นไพ่ในเรื่องของ เป็นในเรื่องของเงินเงินทองทองขึ้นมาผมมองว่าถ้าเกิดจะซื้อเลขสี่ก็จะเป็นเลขสี่ที่เกี่ยวข้องกับกับคู่ครองคนรักกับแฟนอะไรพวกนี้ก็มีความเป็นไปได้อันนี้ผมยังยังตัดเลขสี่ออกไปนะครับยังผมมองว่ายังไม่ยังไม่ work เท่าไหร่นะครับก็ยังมีสองกับมีศูนย์นะเลขสี่ตัดไปนะครับต่อไปจะเป็นในเรื่องของเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดว่ามันจะ work ไหมสำหรับเลขเจ็ด เลขเจ็ดนี่ก็ยังไม่ดีฮะดูเหมือนว่ามันเพิ่งจะออกไปนะครับนะเพิ่งจะออกไปเร็วๆนี้นะครับผมมองว่าก็ยังไม่ยังไม่แน่นะเพราะว่าใบนี้เนี่ยมันอาจจะยังกลับมาอีกได้นะครับก็ต้องให้ระมัดระวังเจ็ดไว้นะผมมองว่าเจ็ดก็ไม่แน่นะครับมีโอกาสที่จะกลับมาอีกครั้งนะผมยังให้อยู่นะครับศูนย์ สอง เจ็ดนะยังโอเคอยู่สามเลขนี้ ส่วนดูตัวสุดท้ายนะครับเลขแปดจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไหมในเรื่องของตัวเลข อันนี้ก็ยังไม่ดีฮะนะครับ นะ นั้นอาจจะต้องเป็นสามตัวฮะไม่เป็นเลขศูนย์แล้วก็เป็นเลขสองแล้วก็เป็นเลขเจ็ด นะครับศูนย์ สอง เจ็ดนะผมว่าลองดูฮะนะครับอันนี้เป็นการทำนายเล่นๆนะดูเพื่อความบันเทิงนะครับนะดูเพื่อความบันเทิงนะครับความสนุกสนานผมก็แค่อยากจะทำออกมาเล่นๆเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะมาดูกันแล้วก็จะมาพูดกันว่าเอ๊ะจะมีโชคมีลาภไหมเพราะฉะนั้นก็เลยจัดทำคลิปนี้ขึ้นมาว่าเออเลขถ้าเกิด ผมผมเป็นคนที่เล่นสมมุติตอนนี้ผมไม่ได้เป็นคนเล่นหวยแต่ถ้าเกิดผมอยากจะเล่นเนี่ยผมก็จะเปิดไพ่ถามดูว่าเฮ้ เลขไหนที่ว่าผมควรที่จะลงทุนอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> เป็นเป็นค่อนข้างที่จะงมงายก็ว่าได้ฮะนะครับผมเชื่อในไพ่ของผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นผมผมก็จะเล่นศูนย์ สอง เจ็ดแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็ต้องแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนนะครับ ลองไปเล่นๆกันดูนะผมก็ไม่ไม่ใช่คอหวยหรือว่าเป็นคนเล่นหวยอะไรผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับก็ประมาณนี้สวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ